คราวนี้ให้ทุกคนมาผันพร้อมกันนะครับ เอาตัวจอเป็นตัวออกเสียงอ่าพร้อมกันเลยนะครับอ่าดู ว่าพร้อมกันเลย พร้อมกับคุณครูเลย พร้อมกับครูใหญ่เลย เห็นจอเอ็นอา จา จา เอกจา จาโท จา จา ตรี จา จาจัตตาวา จา ต่อไปเห็นจอยอี จี จี เอกจี จี โท จี จี ตรี จี จี จัตตาวา จี ต่อไปเห็นจอยเออจือ จือ เอกจือ จือ โท จือ จือ ตรี จือ จือ จัตตาวา จือ จู จู เอกจู จู โท จู จู ตรี จู จู จัตตาวา จู
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี ที เค สอง สี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ